รวยด้วยฮวงจุ้ยเชิญครับมาคุยได้กับอาจารย์ อาจารย์ธนากร ตันอาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดวางตำแหน่งที่ทางและฮวงจุ้ย คู่หูของอาจารย์ก็มาเธอชื่อว่าปลาและคุณจินดาพร เธอสวยร่างอรชรจะพาคุณจรไปชิมทั่วไทย ทุกร้านและภัตตาคารเธอไม่เกลียดค้านจะพาคุณไป อร่อยได้อย่างมั่นใจแถมรวยได้ด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ใช้ผัดใช้จิ้ม ใช้ลงไปคลุกทำแทนก๋วยเตี๋ยวกับข้าวเตี๋ยวกับข้าวอะไรได้หมดเลยอร่อย
ทีนี้หมดห่วงแล้วล่ะครับว่าชีวิตคุณจะขาดรสชาติเพราะมีซอสพริกบายซอส
เออ แม่
จากนี้ไปชีวิตจะมีรสชาติ ดียิ่งขึ้นครับ เพราะ Make by Sauce ซอสพริกพริก เย้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้ามาสู่รวยด้วยฮวงจุ้ยครับ
และสิงห์อร่อยนอกบ้านค่ะ
วันนี้คุณปลาพาผมมาเที่ยวที่จังหวัดนครนายก
พาอาจารย์มาผ่อนคลายพามาใกล้ชิดธรรมชาติค่ะ
ครับ
และตอนนี้ปลาก็อยู่ที่นี่ค่ะ ครัวครูน้อมแอนด์โฮมสเตย์นะคะ
จริงๆแล้วคุณปลาน่ะมาพักอยู่ที่นี่ และผมมาสมทบทีหลัง
ใช่ค่ะ
นะฮะ
แหมเวลาเราเหนื่อยเราก็อยากจะมาพักผ่อน ก็อยากจะได้บ้านที่อยู่ใกล้ธรรมชาติที่นี่ตอบโจทย์หมดเลย
ใช่ครับ
ที่สำคัญอาจารย์รู้ไหม
ครับ
อาหารเขาอร่อยมาก
อาหารอร่อยนั้นเป็นเป็นช่วงของสิงห์อร่อยนอกบ้าน
ค่ะ ใช่แล้ว
แต่ทำเลของที่นี่เวลาคุณคิดสักอย่างว่าจะมาจังหวัดนครนายกคุณต้องคิดก่อนว่าหนึ่งมาเที่ยวอะไร
เออ ใช่ เพราะที่นี่เขามีที่เที่ยวเยอะเลยทั้งน้ำตกนะ
อืม ครับ
แล้วก็มีเขื่อนด้วย
มาขอหวยหลวงพ่อปากแดง
โอ้โหมีมาไหว้พระ
มามา
มีมาตลาดโรงเกลือ
มา
โอ้เยอะค่ะแต่
มา มาส สนุกมากินมี มีโหนงมีเท่งอะไรเยอะแยะเลยครับ
พอพออาจารย์ แต่อาจารย์จะมาที่นี่วันนี้ต้องมาดูฮวงจุ้ยที่บ้านนี้ค่ะเพราะว่าปลาต้องการให้อาจารย์มาดูว่า
ครับ ครับ ครับ
ร้านนี้เนี่ยเขาเป็นบ้านมาก่อนแล้วก็มาเปิดเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นโฮมสเตย์ด้วยมันจะมีหลักการฮวงจุ้ยยังไงคะ
ครับ คือตรงนี้บางทีเราก็ดู บอกว่ายากไว้สักนิดหนึ่งตรงที่ว่าเจ้าของร้านที่นี่ปรับปรุงทุกปี
ค่ะ
แปลว่ามีการเปลี่ยนแปลง
อืม ดีไหมล่ะ
เพราะ ตอนแรกผมก็เช็คก่อนว่าบางบางคนนะพอสร้างแล้วนะยี่สิบปีไม่เคยทำอะไรเลย แต่ที่เขาจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเหมือนกับ
อ๋อ ขยาย
เหมือนใครไปติตรงนี้นะเขาเห็นตรงนี้ดีอะไรเขาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อ่ะ ก็เรียกว่ามีการปรับปรุงพัฒนาไปในสิ่งที่มันดียิ่งขึ้นนะคะอาจารย์
อ่า ครับแต่เรามาแล้วเราก็อยากจะแนะนำให้มันดียิ่งขึ้นเพราะตรงตำแหน่งตรงนี้
ค่ะ
บางท่านมาแล้วขับรถเลยไป
อืม
มีจุดนี้แต่พอเข้ามาอยู่แล้ว
มีหลัก การแก้ยังไง
กลับจดจำได้เนี่ย
แล้วก็อยากจะอยู่นานๆค่ะ
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นท่านต้องติดตามช่วงของผมและทั้งสองช่วง
ค่ะ
โดยโดยเฉพาะช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้านผมว่า คุณจะลืมรสชาติอาหารเดิมๆของคุณที่ในกรุงเทพไปเลย
ใช่เนี่ยนั่งอยู่ตรงหน้าปลาเนี่ยนะ
อืม
อาจารย์เมนูขึ้นปะหน้าเลยอะ
ครับ
เริ่มจะใจสั่นแล้ว
อ่ะฉะนั้นผมก็หิวน้ำลายสอแล้ว <laughs> เราพักตรงตรงนี้กันสักครู่ก่อนเดี๋ยวพบกันช่วงหน้า
อาจารย์นะไม่ต้องพักเดี๋ยวดูฮวงจุ้ยต่อเลยนะ
ครับ ครับ
แต่ปลาพักก่อน
ดีดีครับดีครับอ่ะไป
เนาะ เดี๋ยวปลาขออนุญาตไปเช็คอินถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะเขามีจุดถ่ายรูปสวย
ครับ ผมก็ไปเราพักในเดี๋ยวพบกันช่วงหน้าครับ
นี่เขามีถ่ายรูปสวย
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาสู่ช่วงรวยด้วยฮวงจุ้ยวันนี้ผมยืนอยู่กับ คุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครูน้อมสวัสดีครับผู้ใหญ่เก่งครับสวัสดีครับ เรามายืนก่อนเข้าหน้าร้านฉะนั้น ส่วนมากเวลาเราไปไหนนะพอมายืนหน้าร้านจะรู้ใจถึงเจ้าของร้านเลย เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะหนึ่งคนที่มีหน้าร้านโล่งและกว้างอย่างนี้แสดงว่าเป็นคนใจกว้าง นะฮะแต่พอมาดูตรงนี้นะครับ ถนนจะวิ่งจากฝั่งด้านซ้ายแล้วตัดโค้งมาอย่างนี้และออกไปทางนี้หนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
แปลว่าหนึ่งกระแสตรงนี้มาจากทางโน้น แล้วก็พุ่งเข้ามาแล้วก็ตัดเลยไปเลยครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนึ่งที่ผมจะทำตัวนี้ขออนุญาตรื้อก่อนนะคุณแม่นะ
ยินดีค่ะ
ครับ
ผมรื้อข้างหน้าหมดเลยครับ
ค่ะ
ทำแบบปั๊มน้ำมันเลยข้างหน้าตรงนี้
อืม
แบบโล่งเลยไม่มีเลยแม้กระทั่งต้นมนต้นไม้เว้นต้นนี้ต้นเดียว
ค่ะ
นะหนึ่งสองที่นี่ เจ้าที่ดี ท่านหันมาทางนี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่าแปลว่าถ้ามาทางนี้ เจ้าที่จะรับไว้
อา ดีเลย
อ่านี่คือตำแหน่งที่ดีที่สุดของที่นี่อยู่แต่ข้างหน้ามันยังพวกตุ๊กตงตุ๊กตาเนี่ยขวางทางเปล่าๆอ่าหนึ่งนะ
ค่ะ
สอง ตำแหน่งบ้านหลังนี้อันนี้เป็นโฮมสเตย์
โฮมสเตย์ครับ
เป็นโฮมสเตย์นะคะ
โฮมสเตย์ครับ เป็นตำแหน่งที่ดีอันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากทางโค้งวิ่งตัดก็มาตรงนี้ครับ
ค่ะ
เข้ามาชนอยู่ตรงมุมนี้ ข้างบนเนี่ย ตั้งไก่ไว้สักตัว
ค่ะ
ไก่หรือนกอินทรีก็ได้ ต้านไว้
อา
ครับ
นะครับเพราะนั้นป้ายครูน้อมข้างบนต้องมีอันหนึ่งอันเนี้ย แค่โฮมสเตย์พอ อย่าร้านอาหาร
ค่ะ
โฮมสเตย์พอเพราะร้านอาหารจะอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
ร้านอาหาร บ้านครัวครูน้อมนะบ้านครูน้อมอยู่แค่ครับ
บ้านครัวครูน้อม ค่ะ
ตัดฉะนั้นพอเรามาถึงพับหนึ่ง คนจะเริ่มไม่ผ่านไปเฉยๆแล้วจะเห็นชัดขึ้นอ่ามันเป็นแอ่งนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาเดินเข้าร้านแต่ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นข้างบนเป็น
อา สำหรับที่พัก
ห้องพักหมดเลย
ห้องพักทั้งหมดครับ
ค่ะเป็นห้องพักสำหรับลูกค้า
ครับ สำหรับลูกค้า
ค่ะ
ด้านซ้ายซ้ายมือนี้ก็เป็นห้องพักเหมือนกัน
แต่ว่า
เป็นที่ทำการ
ชั้นล่างจะเป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะชั้นบนจะเป็นที่พักและชั้น
อ๋อครับ อันนี้ป้ายต้อนรับแล้ว
ค่ะ
ครับเริ่มเป็นซุ้มเลยครับอันนี้คือทางไหลที่จะไหลมาจากข้างหน้า
ใช่ค่ะ
แปลว่าเราเริ่มกินคล่องแล้ว ฝั่งนี้เป็นบ้านพักเป็นบ้านพักพวกนี้จะมองเห็นคนจะไปจะมา
เป็นที่พัก ค่ะ ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นสวน
อา
ครับ
ถูกไหมครับอ่าเป็นสวนวิ่งเข้ามาฝั่งนี้เป็นครัวหรือเปล่าครับ
อันนี้จะเป็นห้อง เอ่อ เลี้ยงรับรองอีกหนึ่งห้องนะคะ
มีเลี้ยงรับรองด้วยเหรอ
มีครับ
ค่ะ <chuckles>
โอ้โหไม่ใช่ ธรรมดานะ
ค่ะ
ครับ
สำหรับชุดเล็กก็ประมาณ
ครับ
ชุดเล็กนี่ก็ประมาณสามสิบ
สักสามสิบ
ท่านค่ะ
ครับแปลว่าหนึ่งพอเราผ่านล็อกหนึ่งสองเราที่กำลังผ่านนี้มีสองข้างต้อนรับตลอดแต่พอมาเข้าตรงนี้เป็นเป็นอ่างอ่างใหญ่เลยนะ
ครับ
ค่ะ ใช่
คุณแม่เก่งมากนะเออวางแผนตรงนี้
<chuckles> ร่วมด้วยช่วยกันกับลูก ช่วยกันคิดแล้วว่าอันไหนปรับ
เออ
อันไหนดี อันไหนไม่ดี
ใช่แทนที่จะวิ่งจากข้างหน้ามาแรงใช่ไหมจากข้างนอกถนนมาแรงพักหนึ่งปุ๊บพักอีกหนึ่งให้เราเก็บเกี่ยวได้
ค่ะ
ดังนั้นคนอยู่ที่เนี่ยมาแล้วมีความสุข
ใช่ค่ะส่วน
ต้องมามาแล้วก่อนนะ
มาครั้งที่ หนึ่ง แล้วจะมีมาครั้งที่
อ่าถูกครับ
สองแล้วก็บอกต่อค่ะ
อ่าแล้วพอมาถึงตรงนี้ครับ
จะมี ซุ้มกาแฟสด
ครับ ตรงนี้บ้าน พอเข้าข้างหน้าเดี๋ยวผมไม่ให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนเพราะว่าสุดสวยของที่นี่
ค่ะ <chuckles>
นะฮะเราก็มายืนเท่ากับตรงนี้ เป็นโซนของร้านอาหาร
ใช่ค่ะ
ตรงนี้เป็นโซนโฮมสเตย์
ใช่ค่ะ
นะครับฝั่งนี้คือฝั่งตะวันออก
ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อฝั่งตะวันออกเนี่ย ผมยังเห็นว่า ซุ้มกาแฟนั้นขวางทางน้ำข้างหลัง
อือฮึ
ครับตรงนี้
ค่ะ
ถ้าไม่มีซุ้มกาแฟเป็นน้ำนั้นจะดีกว่า
อะฮะ
เพราะผมก็ไม่รู้ว่ากาแฟเนี่ยขายได้ยังไงแต่ว่าจากทิศทางตรงนี้บ่งบอก ตะวันออกต้องมองเห็นน้ำ จะทำให้หนึ่งคนงานเนี่ยจะพัฒนาขึ้นแกร่งขึ้นแข็งแรงขึ้น
ค่ะ
ข้างหลังจะมีน้ำตกแล้วก็มีบ่อปลาคาร์ฟ
ไม่ครับมา ใช่น้ำตกสวยครับแต่ว่าพอเรายืนตรงนี้มันมองไม่เห็น
ครับ
ค่ะ อือฮึ
นะฮะแต่ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าสมมติอยากจะเสริมน้ำก็มาเสริมตรงนี้แทน เพื่อดึงอันนั้นมาอยู่ตรงนี้จะได้ไม่ต้องรื้ออันนี้
ค่ะ
ครับ
มันเป็นโจทย์ครับ มาถึงครับผ่านตรงนี้เป็น ฝั่งนี้ครับ
อ่า ด้านบนเป็นที่พักโฮมสเตย์ด้านล่างจะ
อา
ครับ
เป็นห้องอ่าแอร์สำหรับพักทานอาหารครับ
มา นี่
ครับ
ขณะที่เดินผ่านเคาน์เตอร์ด้วยนะ
เขาผ่านเคาน์เตอร์
ค่ะ
แปลว่าทุกคนที่เดินผ่านตรงนี้
ครับ
ค่ะ
เขาจะมองเห็นเรา
ค่ะ เชิญนะคะ
ฮะ
จะจะอยู่ริมน้ำนะคะ
ครับ อืม
ดูมาชมบรรยากาศของครัวครูน้อมนะคะ
อ่าครับ
ค่ะ
มาตรงริมน้ำกันเลย เวลาเราดูฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดคุณแม่ เรา เห็นไหมครับน้ำไหลมาจากทางโน้นหน้าร้านเราจะรับแผงนี้หมดเลย
ใช่ค่ะ
จุดที่ดีที่สุดของร้านนี้ คุณแม่ทำคือตรงนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ
เห็นไหมฮะคุณแม่ครับ
ค่ะ
อ๋ออยากจะให้อาหารปลาดูฮะ
ใช่ อยากจะให้ชมด้วยนะคะว่าที่นี่เรา
ครับ อ๋อท่านผู้ชมมาดูเลยเดี๋ยว
อุดมสมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ
ที่ ให้อาหารปลาตะเพียนก่อนนะเดี๋ยวมีอาหารปลาจินดาพรทีหลัง เห็นหางแดงๆจริงด้วยนะ
<laughs> ใช่ค่ะ สอง ตัวโล สาม ตัว สอง โลประมาณเนี้ยค่ะ
อื ม ปิดไว้ก่อนแค่นี้เดี๋ยวท่านผู้ชมให้มาโยนเอง
ค่ะ
เนี่ยครับที่ผมพูดนะครับ คือตรงนั้นวิ่งมาแป๊บเนี่ยอันนี้ดักไปแล้วครับ
ค่ะ
ยื่นตรงนี้ คุณแม่เป็นคนคิดหรือหรือผู้ใหญ่เป็นคนคิดว่าทำไมอันนี้ต้องยืดออกมา
ค่ะ คือคิด คือทำไว้นานแล้วหลายปี หลาย หลายสิบปีแล้วค่ะ
ครับ
ทีแรกก็ทำเป็นที่นั่งเล่นก่อนแล้วก็ค่อย
ครับ
ๆ ต่อออกมาเป็นร้านอาหาร
อืม
นะคะก็เลย
คือที่เนี่ยครับจะต่อเป็นช่วง
ครับ
ครับที่บอกว่าเราทำพัฒนาทุกปี
มีการปรับปรุงตลอด
อ่า
ครับที่เห็นพื้นต่างระดับแต่ละระดับเนี่ย
ครับ
เราจะต่อช่วงหนึ่งระดับนี้ปีหน้าระดับนั้นคือเล่นระดับทุกปี
<chuckles>
อ๋อแปลว่าเอาเงินมาลงทุนเลยนะ
ครับ
ใช่
ครับ
ไม่เก็บตังค์เลยนะ
เราไม่ ไม่เก็บเลย ได้มาใช้ไปไม่
ครับ
ไม่ต้องไปอาศัยแบงก์ <laughs>
อ๋อแปลว่าเรามาที่เอาปีหน้าลูกค้าก็ดีขึ้นได้เห็น
ค่ะ
ใช่ครับ
ได้เห็นอะไรครับที่ในทางฮวงจุ้ยเขาบอกว่า
อะฮะ
ถ้าทุกอย่างวิ่งมาทางขวาเราต้องเอาซ้ายไปรับเพื่อให้น้ำมันอยู่กับเราก่อน
ค่ะ อืม
นะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนเวลาเราไปเปิดร้านหน้าถนนนะ
ค่ะ
คนเดินมาทางนี้เราต้องหันเคาน์เตอร์รับทางนี้
อ๋อค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้ถูกหนึ่งผมขอเพิ่มจุดสำคัญไว้สักจุดหนึ่งในตำแหน่งตรงนี้ทำให้เด่น
ค่ะ
อาจจะมีภาพอาหารที่สวยๆของ ครัวครูน้อมไว้หน่อย
ค่ะ
จะจะสุดยอดกว่านี้ นี่ครับ
ค่ะ
แต่
ครับ
แต่ที่มาวันนี้นะจริงๆแล้วคุณปลาเข้ามาติดใจอาหาร
ครับ
ติดใจอาหารแต่พอผมเข้ามาก็เลยติดใจบรรยากาศต่อไปอีก
<laughs> ค่ะ <laughs>
<laughs> ท่านผู้ชมครับเรากันพักกันตรงนี้กันสักครู่นะครับช่วงหน้าเจอกันที่โต๊ะอาหารช่วงสิงห์อร่อยนอกบ้านครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ
ครับ
ผู้ใหญ่ครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
รวยด้วยฮวงจุ้ยรวยด้วยฮวงจุ้ยเอ้ารวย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 ด้วยฮวงจุ้ย
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมกับคุณปลามีเรื่องจะพูดคุยกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง
จ้า
ก่อนจะจะดูรายการครับ
ใช่ชี้แจงค่ะท่านผู้ชมคะมิจฉาชีพตอนนี้มันมาในหลายรูปแบบนะคะท่านผู้ชมต้องระวังนะคะก็อยากจะเตือนท่านผู้ชมว่าเราสองคนนะคะไม่ว่าปลาหรืออาจารย์ไม่ได้มีการเรี่ยรายในการทำบุญใดๆทั้งสิ้นค่ะหากท่านผู้ชมได้รับโทรศัพท์หรือได้รับการบอกเล่าจากใครแล้วขอให้โอนเงินท่านผู้ชมอย่าเชื่อนะคะไม่ได้มีอะไรแบบนี้เลยจากเรานะคะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านผู้ชม จงอย่าเชื่อค่ะ
กับรายการทั้งหมดที่เราทำทั้งเป็นความสุขและเป็นความรู้และแนะนำร้านอาหารดีๆ
ค่ะ
นั้นเป็นความจริงใจไม่มีการเรียกเงินแม้กระทั่งร้านอาหารก็ไม่เรียกท่านผู้ชมเราก็ไม่เรียก
ใช่ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ฉะนั้นถ้ามีใครมาทำอย่างนี้ ขอให้แจ้งผมก็ได้
ใช่ติดต่อปลาก็ได้นะคะแต่อย่าหลงเชื่อโอนเงินให้นะคะท่านผู้ชมคะเรารักท่านผู้ชมค่ะรักทุกท่านที่ติดตามรายการของเราเราอยากให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับรายการเราทุกครั้งที่ได้ดูนะคะ
ดีไหม ครับฮะ ครับวันนี้เราก็บอกแค่นี้นะครับขอให้ท่านขอให้ทุกท่านติดตามชมรายการเราอย่างมีความสุขเชิญเลยครับ
อันนี้เป็นปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาตะเพียนหางแดงครับ
โอ้สวยเหมือนกันนะ
ครับ
ที่ตรงนี้นี่คือเรียกว่าแม่น้ำ
แม่น้ำนครนายกครับ
อ๋อก็ตามชื่อจังหวัดเลยเนาะอืมวิวสวย
ใช่ครับแต่ตรงนี้จะเป็นแก่งสุดท้ายครับ ของที่
อ๋อ
คุณปลานี่
ครับ
รายการถึงแล้วนะครับ
อ่ะ ถึงแล้วเหรอคะ
สิงห์อร่อยนอกบ้านแล้ว
แหมกำลังคุยกับผู้ใหญ่เก่งเพลินเลย
ครับ
ผม
อ่ะ
กำลังอดไม่ได้อยู่เนี่ยมันหอมหวานเหลือเกินมา
อ๋อมานี่เลยค่ะเมื่อกี้อาจารย์คุยกับว่าที่ร้อยตรีผู้ใหญ่เก่งแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ครับ
ปาขออนุญาตแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักชื่อจริงนะคะ คุณณัฐพงษ์นามสกุลแหม่เห็นชัดเลยแก่นใจเด็ดค่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์ดูฮวงจุ้ยเป็นไงคะที่นี่เรียบร้อยสวยงาม
อ่า ที่มันดีๆอย่างนี้อยู่แล้วที่สำคัญอยู่บนโต๊ะตอนนี้มาจัดการเลย
อ๋อ เป็นจานเด็ดทั้งนั้นเลยที่แนะนำเมนูแรกผู้ใหญ่เก่งแนะนำเมนูอะไรคะถ้ามาร้านนี้
ถ้ามาร้านนี้นะครับ เมนูแรกเป็น
ค่ะ
signature เลยนะครับก็จะเป็นไก่บ้านรวนปลาร้า
ค่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ครับ จานนี้ครับเป็นอาหาร้
โอ
อ่าท้องถิ่นด้วย เพราะว่าที่นี่เป็นคนลาวเวียง
ครับ
ครับ แล้วก็
อ๋อ
อ๋อพื้นฐานเดิมของคนนครนายกเป็นไก่บ้านจริงๆเลย
ครับ ไก่บ้านครับ
อ่าปลาชิมดูดิ
แล้ว รวน
รวนปลาร้าครับ
ปลาร้า
ครับ
อุ้ยใครที่มองว่ากลิ่นเหม็นนะคะไม่มีนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเรามีเครื่องอ่าดับคาว คือเครื่องทุกอย่างมันจะซึมเข้าเนื้อทำให้ไม่มีกลิ่นคาว
อ๋อ อืมก็เลยเรียกว่าไก่บ้านรวนปลาร้านี่แหละค่ะ
ครับ รวนปลาร้าครับ เราเอาแค่ความเค็มของปลาร้าเท่านั้นเอง
อืม
อืมเรื่องกลิ่นปลาร้าหายไปไหนหมด
แล้วพอใส่เครื่อง ไม่มีเลยอ่ะตอนแรกปาก็นึกว่าเป็นพวกเหมือนแบบเหมือนผัดเผ็ดไก่อะไรอย่างเงี้ยแต่
<laughs>
ครับ
จริงๆไม่มีกลิ่นปลาร้าจริงๆค่ะท่านผู้ชมนี่คือเมนูจานแรกจานที่สอง
อืม
จานที่สองจะแนะนำนะครับคือ
อืม
อ่าทอดมันปลากายครับ นี่ใช้ปลากายแท้ขูดแท้ๆเลยนะครับ
อื ม โอ้
แล้วก็ไม่ผสมแป้งเราตีเองครับ
ชิ้นใหญ่คือลักษณะคล้ายๆโดนัทเลยนะ
จะเหนียวฮะ
อ่าแล้วที่สำคัญน้ำจิ้มอะคะ
ออกเผ็ดๆหวานๆ
อ๋อก็จะเขาเรียกอะไรเหมือน
ครับ เป็นน้ำอาจาด
อ่าคล้ายๆแบบเหมือนของโบราณนะเนาะ
เอาเลยเอาปลาใกล้ๆดู
ครับ
เป็นแตงกวาใส่ลงไปนะคะท่านผู้ชม อืม อือหือ อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมมีปัญหาอย่างเดียว ถ้ามาเยอะต้องสั่งสองจานค่ะเพราะว่าชิ้นหนึ่งไม่พอนะคะ
ไม่มีแป้ง
สมกับที่ผู้ใหญ่บอกเลยนะ
ครับ
อืม
ว่าเป็นเนื้อปลากรายล้วน
แล้วก็ปลากายล้วนๆ เปิดร้านมา สิบแปด ปีครับ ตัวนี้เปิดตั้งแต่ร้านเปิดตั้งแรกเลย
ๆอาจานต่อไปค่ะ
ครับ แกงคั่วหอยขมครับ หอยขมนี่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เป็นหัวกะทิ
อ๋อที่ใส่นี่คือหัวกะทิเข้มข้นเลย
ครับ เข้มข้นครับ
นี่เขาจะใส่ใบอะไรนะคะในเนี้ย
มันจะม
ใบี ชะอมหรือว่าชะพูคะ
ชะอมครับแล้วก็ชะพูสองอย่างเลยครับ
อ๋อ งั้นก็ double ความหอมเลยจานต่อไปจานอะไรคะ
ครับ ครับ ก็จะเป็นเอ่อปลาทับทิมทอดสมุนไพรครับ อยู่ข้างหน้านะครับ
อืม
จานนี้คือ ปลาจะแล่เป็นชิ้นคลุกกับงา งาขาวนะครับ
อืม
แล้วจะมีพวกสมุนไพรก็จะเป็น
นี่
กระชายฝอยนะครับ ก็มีกะเพราโหระพา
อาจจะกินสมุนไพรไหม
ครับ
อ๋อตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ทานง่าย ร้านเราใช้ไซส์กิโลขึ้นไป
โอ้โห
ครับ ครับ พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับอาจารย์
อ๋อจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยปลาเป็นไงบ้างคะ
ครับ
อื้อหือ
ทอดสมุนไพร
สุดยอดเลย <laughs>
มันจะได้กลิ่นหอมของงาด้วยครับเพราะทอดไป
อืม
นี่
พร้อมกับงา
เราขออนุญาตเอามือจับนะท่านผู้ชมเนี่ยเราต้องบอกว่าเนื้อปลาเนี่ยเขาจะมีอุ้ยเขาเรียกอะไร มีงาขาวลงไปคลุกด้วย
คลุกด้วย
อ่ะเราลองจานต่อไปค่ะ บอกว่ามีผักมาจานสวยงามไหมจานผัก
สวยฮะ
ต้องแอมกับจานไหนคะ
ครับ น้ำตกหมูครับ ตัวนี้ใช้สันคอหมูนะครับ
โอ้โห
ย่างก่อนนะครับ
ค่ะ
คลุกเคล้าเครื่องแล้วก็ย่าง แล้วถึงเอามาทำเป็นน้ำตก
เอาลอง อืม
จานครับ
ขอบคุณครับ
โอเค
แม่ คิดว่ามาเที่ยวสาริกานางรอง
อือหือ
แต่มาน้ำตกครูน้อม
อือหือ
<laughs>
ครับ
แล้วก็มีผักจานสวยงามนะ มีครบเลย อย่าเพิ่งคอแห้งนะคะ เพราะเมนูต่อไปเป็นเมนูน้ำน้ำที่ว่าร้านนี้เขาการันตีเลยว่าทุกโต๊ะสั่งเหมือนกันค่ะ
ครับ
อันนี้คือ
ต้มยำปลากดน้ำใสครับ เป็นปลากดแม่น้ำนะครับ
อ๋อเหรอ ความเป็น
รสชาติจะจี๊ดจ๊าดหน่อยครับ
รับได้ไหม
รับได้
อ๋อ ก็จะบอก
แค่ สองน้ำจิ้มเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าแม่ครัวที่เนี่ยมาโซนไหน
ค่ะ
ครับ
นะฮะโซนเปรี้ยวอมหวาน
ต้องบอกนะว่า
อืม
ต้องพูดแบบภาษาวัยรุ่นอาจารย์ได้บอก
ครับ
พี่จี๊ดจ๊าดน้องรับไหวไหมจ๊ะนี่
โอ้โห
พี่ดุนะ น้องรับไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหม จี๊ดจ๊าด
ตาใสเลยอ่ะเออจริงๆเนี่ยเรามานครนายกหลายครั้งนะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าร้านเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงถนนสายหลักด้วยซ้ำ
อ่า ก็ถาม
อ่า
ผู้ใหญ่เก่งเลยค่ะว่าร้าน ครัวครูน้อมอยู่ตรงไหน
ครับ ร้านครัวครูน้อมนะครับ จะห่างจากตัวเมืองประมาณ แปด กิโล ห่างจากตลาดเท่งนะครับ หรือตลาดหลวงพ่อปากแดงอีกประมาณ สามถึงสี่ กิโล ทั้งสองตลาดนะครับหาไม่ยากครับ
อืม
จากตัวเมืองนครนายกมาผ่านตลาดโรงเกลือ ผ่านตลาดเท่ง มาถึงสี่แยกไฟแดง เลี้ยวขวาเข้ามาอีก สอง กิโลก็ถึงแล้วครับ
เรียกว่ามาถึงแล้วเราได้บรรยากาศที่แบบใกล้ชิดธรรมชาติมากนะคะท่านผู้ชม และที่สำคัญเห็นบอกว่าโฮมสเตย์นี่ก็ มีลูกค้าเข้าตลอดเวลา มีทั้งหมดประมาณกี่ห้องคะ
มีอยู่ สิบ กว่าห้องครับ เพราะว่าโฮมสเตย์เรามีประมาณ
อ่า
สาม หลังครับ
ราคายังไงคะ
อ่า ราคานะครับ ถ้าเกิดเป็นคณะนะครับ ตั้งแต่ สิบ คนขึ้นไป เราก็จะคิดอยู่ที่หัวละ แปดร้อย บาท พร้อมอาหารเย็นและอาหารเช้า มา สองท่านแล้วก็มีห้องเดี่ยวให้ก็อยู่ที่
อืม อ่า
แปดร้อย บาทเช่นกันนะครับ พร้อมอาหารเช้า
อ๋อพร้อมอาหารเช้านะคะท่านผู้ชม
ครับ
ต้องติดต่อที่เบอร์อะไรคะ
ครับติดต่อที่เบอร์ครูน้อมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด หก หก เก้า ครับ หรือดูในเพจของ Facebook ก็ได้ครับ ก็พิมพ์ว่าครัวครูน้อม
แต่อย่าลืมนะคะ รายการของเราเนี่ยก็มีสิทธิพิเศษให้กับท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ อ่า ทานอาหารครบ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
อือหือ
สำหรับรายการนี้นะครับ
อาหารไม่แพงลดให้ตั้งสิบ
แล้วลดอีก
แล้วหมดเขตวันไหนคะ
หมดเขตสิ้นปีครับ ให้ถึงเดือน
โอ้โห
ธันวาเลยครับ
งั้นท่านผู้ชมก็อย่าลืมวางแผนนะคะ แต่เราก็วางแผนกันอยู่แล้วค่ะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะมีร้านที่อร่อยอร่อยแนะนำท่านผู้ชมค่ะ แต่ตอนนี้เรามีของดีให้กับคุณเก่งค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์จากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ
ครับ
อ่าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะ อันนี้ด้วยค่ะ ซอสตอนนะคะ
ครับ
เพิ่มความอร่อยให้กับร้านค่ะ
ครับ ชิมแล้วครับ อร่อยมากครับเผ็ดได้ที่เลยครับ
อร่อยมากเลยใช่ไหมโอ้โห อันนี้ตัวจริงค่ะ
ฮะ
แฟนคลับตัว
ครับ
ครับ
จริงนะคะ แล้วก็นี่คือมัชิตะยูไมแล้วก็ลีโอเยอะค่ะ
ครับ
มอบให้ทั้งตะกร้าเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ต้องวางก่อนเพราะมันหนัก แต่อันนี้
<laughs>
อ๋อ
เป็นความภูมิใจ
ค่ะ
ทั้งทำเลถ้าเราอยู่กรุงเทพ สักวันหนึ่งเลือกที่จะหนีมาพักผ่อนอย่างสบาย ตื่นขึ้นมากินอาหารที่อร่อยและมีความสุข
ต้อง ต้องที่นี่ค่ะ
ครัว
ครูน้อมบ้านครูน้อม
ครับ
and โฮมสเตย์ค่ะ
ยืนยันครับ ยืนยันประกาศนียบัตรความอร่อยเยี่ยมมากครับ
เย้
หมดเวลาแล้วครับ
ติดตามเรา <laughs> ทุกอาทิตย์แล้วเจอกันนะคะ อาทิตย์หน้าเราไปจะอร่อยที่ไหน จะไปกินที่ไหนต้องบอกก่อนนะ
ครับ
แล้วก็ตามกันด้วยค่ะ แล้วเราได้เจอกันแน่นอน โชคดีและมีความสุขมากๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาวัชนาการ ผู้เชี่ยวชา
เอ๊ะตกลงจะให้ทำอะไรคะ
ครับ
อย่างนี้หรือบายบาย
ได้หมดละ ได้หมด ถ้าอร่อยแล้วสบายใจก็ที่ไหนก็ทำได้หมด
อ๋อ อ๋อ ต้องพูดแบบภาษาวัยรุ่นอาจารย์ได้บอก
ครับ
เธอสวย
พี่จี๊ดจ๊าดน้องรับไหวไหมจ๊ะนี่
โอ้โห
พี่ดุนะ น้องรับไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างมั่น
เฮ้ยทำไมปลารู้ข้อมูลดีกว่าผู้ใหญ่อ่ะ
เมื่อกี้แอบคุยกันแล้วยืนคุยกันเมื่อกี้นะอาจารย์น่ะมาเรียกกำลัง้คุยเพลินเลยกำลังให้อาหารปลาด้วยเนี่ยท่านผู้ชม
อ๋อเหรอ โอ